สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอมาเล่าข่าวเกี่ยวกับแพนเค้กให้ฟังค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ และก็ ไลน์ทูเดย์ ค่ะ โดยคณะกรรมการทะเลของสภาความมั่นคงแห่งชาติ มีมติแต่งตั้งแพนเค้กเป็นทูตทะเล ซึ่งถือว่าเป็นทูตทะเลคนแรก เดินหน้าสร้างการตระหนักรู้ปัญหาทางทะเลในทุกมิติ เปิดตัว 16 กรกฎาคม 2563 ค่ะ โดยพลเรือเอกจุมพลนะคะ ได้ระบุว่าแพนเค้กเนี่ยได้ทำงานด้านทะเลกับกองทัพเรือมายาวนาน ผ่านหลักสูตร พสบทร.มาแล้ว ซึ่งหลักสูตร พสบทร.เนี่ยก็คือหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกองทัพเรือ เป็นหลักสูตรอบรมร่วม ระหว่างข้าราชการทหารและพลเรือนค่ะ เพื่อที่จะร่วมสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ พร้อมกับเพิ่มความรับรู้ข้อมูลของภาคประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญทางทะเลค่ะ และแพนเค้กค่ะก็ได้เป็นโฆษกพิเศษของทหารเรือด้วยนะคะ ช่วยทำหน้าที่สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องทะเล ปัญหาในทะเล และก็เรื่องในทะเลไทย แต่ว่าคนไทยไม่รู้มาตลอดนะคะ และก็มาเป็นที่ปรึกษาให้ทีมงานประชาสัมพันธ์ของคณะอนุกรรมการที่ปรึกษา และก็จัดการความรู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลด้วยค่ะ หรืออักษรย่อก็คือ อจชร.ค่ะ โดยจะมีการเปิดเพจทะเลไทยบายแพนเค้กภายใต้การสนับสนุนของอจชร.ในการให้ข้อมูลด้วยวิธีการนำเสนอทั้งแบบสบายๆ และก็แบบเนื้อหาสาระ แต่จะทำให้รับรู้และเข้าใจง่ายในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับทะเลค่ะ โดยจะเดินหน้าการให้ความรู้เกี่ยวกับทะเล สร้างความตระหนักรู้เรื่องทะเล ปัญหาที่เกี่ยวกับทะเลทุกมิติ พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องทะเลและก็ตั้งคลังสมองทะเลด้วยค่ะ โดยเตรียมเปิดตัววันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โดยมีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานค่ะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากที่มีพระราชบัญญัติศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลออกมานะคะ ก็ทำให้กองทัพเรือค่ะมีภารกิจครอบคลุมที่เกี่ยวข้องกับทะเลในทุกมิติ และปัญหาทางทะเลที่มีจำนวนมาก ทั้งขยะในทะเล คราบน้ำมันในทะเล ภัยพิบัติทางทะเล ระบบนิเวศทางทะเล และก็ทรัพยากรสัตว์น้ำค่ะ โดยจะเป็นการปลุกจิตสำนึกให้คนไทยเราเที่ยวทะเลแบบ New Normal นะคะ เพื่อรักษาธรรมชาติให้สวยงามค่ะ โดยทีมประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับทะเล ด้านความมั่นคง และก็วงการสื่อค่ะ โดยทุกคนที่มาช่วยงานก็จะมาด้วยใจที่รักธรรมชาติ รักทะเล รักประเทศ เพราะไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ